สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map อะไรแล้ววะ คือแบบเราเล่นแบบตั้งไม่ได้อะ เราต้องตั้งใช่ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตั้งให้ทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนต้องรอก่อน โอเค ทุกคนเราตั้งให้ทุกคนมอง ทุกคนจะมองเห็นไหม มา เริ่มกันเลย เราก็จะ หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเราจะชนะ ทุกคนว่าให้กำลังใจเราด้วยนะ ถ้าเห็นมือเราขอโทษ ขออภัยนะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนตัด ต่อนะ เราเป็นมือใหม่นะ เราก็จะค่อยๆเราตก <laughs> เราตกทุกคนเห็นเราตกไหม เราชื่อว่ามิกกี้ ใครรู้จักมิกกี้ ถ้ามีบิวตี้มาดูละ เราก็จะขอบคุณบิวตี้ด้วยนะที่ช่วยดูอะ นี่เราจะใช้ชิปล็อกด้วย เราจะไม่ได้เล่นในคอมนะ เพราะว่า เรา ถึงแม้เราจะเก่งอยู่นะ แต่ว่าฉัน มิกิก็เคยได้ที่หนึ่งนะ จริง มิกิได้สองชัยชนะแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจคือสิ่งดี สิ่งมี รวมพลัง ทุกคนแล้วตกทุกคนเห็นเราไหม ไปเราเดินผิด ทุกคนดูนี่สิ เรากำลังแคส ทุกคนอาจจะงงนะว่า Roblox ทุกคนรู้จัก Roblox ป่ะ ใครเป็น FC พี่แป้งบอกหน่อยนะ เพราะเราก็ชอบพี่แป้งเหมือนกัน ใครอายุมากกว่าหนูอะก็คอมเมนต์นะ ใครอายุน้อยกว่า ก็บอกมิกกี้นะ เพราะมิกกี้ก็ไม่ ทุกคนเห็นเราไหม นี่คือ map tower อุ้ย มันเดินมั่วซั่วมากทุกคน กล้องเราอาจจะไม่ค่อยชัด ใครบอกหน่อยว่ากล้องเราชัดหรือเปล่า คอมเมนต์เลยนะ ถ้ากล้องบอกว่ากล้องเราชัดก็บอกว่าชัด ทุกคนชื่ออะไรกันบ้าง มีคนชื่อว่านู้นไหมอ่ะ โดเรมอนอ่ะ <laughs> มีคนชื่อว่าโรมิตะหรือเปล่า อู้หมดเวลาแล้วทุกคน มา รุกไม่ริเกิรุกไม่ริ ไม่จ้เฮ้ยทุกคนคนเยอะไปทุกคนมองทันไหมเนี่ย ดูมันมาแล้ว ฟึบ ทุกคน อะไรแม่ หนูอัดคลิปอยู่ คนเมื่อยแขนมากเลยอัดคลิป
หืม <laughs> แอคเกมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ว้าย เกินปุยมุย ฟึบ ดู
4 นาทีแล้วนะ
ฟึบ
น้องๆเกมเล่นได้นะคะแต่เล่นห้ามเกินครึ่งชั่วโมงนะคะห้ามดูจอนานเกินนะคะพี่มิกกี้เล่นให้เป็นตัวอย่างใช่ไหม
อี ใช่ อิบ อิจิม
สอนวิธีกระโดดหรือยัง
นี่ไงกระโดด
เขาทำไงเนี่ย
ทุกคนเขาก็รู้วิธีกระโดดกันหมดแล้ว
อ๋อแล้วเขาไปทำอะไรคะเนี่ย
ก็คือ
เก็บคะแนนยังไง
จะขึ้นใจตรงเนี้ย มิกกี้ขอ
แล้วพี่มิกกี้ได้กี่คะแนนแล้วคะ
ก็ได้2 คะแนนนะ
โห
เพราะว่ามันแบบมัน Tower of hall อ่ะ
เอาภาคด้วยสิพูดแบบว่าเฮ้ยเธออย่ามาหาฉันนะ เธออย่ามาใกล้ฉันนะว้ายตายแล้ว ว้าย
นี่
กระโดดลงสระว่ายน้ำ
<laughs>
<laughs> โอเค
ว้าย
ผมปลิวผมปลิวค่ะ
บายค่ะวู้
โอเคนะแค่นี้นะ
บ๊ายบายค่ะ